ตอนกิ่งมะม่วงไว้ เวลาผ่านไปประมาณ 2 เดือนละ ลืมมาดูครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีรากไหม นี่ครับ รากมะม่วงจะเป็นสีน้ำตาลดำนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ออกแน่นอนแต่ว่ามะม่วงเนี่ยออกช้า แล้วก็ตอนแบบตุ้มง่ายๆเลยครับ ไปเดี๋ยวพาไปตอนมะม่วงกันครับ มะม่วงตอนออกรากยาก แต่ออกได้แน่นอนครับ มันจะมีวิธีการมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวคลิปนี้จะสอนอย่างละเอียด ขั้นตอนแรกนะครับ การเลือกกิ่งมะม่วงสำคัญมากๆ อย่าเลือกกิ่งมะม่วงที่แก่เกินไปนะให้เลือกเนี่ยครับ ที่มีลายน้ำตาลนะครับ เป็นลายๆแบบนี้ อย่าเลือกกิ่งมะม่วงที่น้ำตาลเข้มนะครับ เพราะว่าอาจจะออกรากได้แต่ยากนะครับ ให้เลือกเขียวๆติดเขียวไว้แบบนี้นะนี่ครับ อัตราการงอกเกิดรากจะง่ายกว่านะครับ ทำการควั่นตามปกติครับ ระยะห่างสัก หนึ่งข้อนิ้ว ก็กรีด เนี่ยถ้ากิ่งที่เขา กำลังดีนะ เขาจะออกค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับ นี่เลย ขูดให้เกลี้ยงเลยนะครับขูดให้เกลี้ยงเลย เราจะไม่ทิ้งไว้นะถ้าเกิดว่ายังไม่ห่อก็ ทิ้งไว้สัก 3-4 วันค่อยมาห่อก็ได้ครับ อันนี้เราต้องขูดให้เกลี้ยงเพราะเราจะห่อเลย สูตรหนึ่งที่บ่าวเอบอกไว้หลายๆคลิปมะม่วงเป็นไม้มียางเหนียวๆก่อนห่อ ใช้น้ำล้างกิ่งก่อนครับ ล้าง ด้วยน้ำนะครับแบบนี้เลย ล้างให้เรียบร้อย ล้างน้ำเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้แห้งสักนิดนึง ขั้นตอนต่อไปนะผมจะกรีด เป็นเส้นตรงแบบนี้ครับกรีดเปลือก ด้านที่รากจะออกเนี่ยกรีดสัก3 หรือ 4 แฉกก็ได้ครับ นี่เลย เทคนิคใครเทคนิคมันนะต้องบอกแบบนี้เสร็จ ขั้นตอนถัดมาเราจะใช้ ว่านหางจระเข้นะครับ ทาแผล ว่านหางจระเข้ก็จะช่วยในส่วนของ การทำให้แผลมันชุ่มครับทาเยอะๆเยิ้มๆเลย นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเพิ่มรากนะครับเพราะว่าลองใช้มาเนี่ย ได้ผลมาทุกกิ่ง ใช้ขุยมะพร้าว ชุ่มๆน้ำเลยนะครับ เอาบีบให้น้ำไหลเลยครับ เพราะว่า มะม่วงใช้เวลา50 วันขึ้นไปกว่าจะมีรากเพราะฉะนั้น ขุยมะพร้าวต้องชุ่มไว้ก่อนเพราะถ้าแบบเนี้ย เราจะรดน้ำเข้าไม่ได้แล้ว ผ่ากลางแบบนี้นะครับ ผ่ากลางแล้วก็ห่อเข้าไป มัดให้แน่นเลยนะครับ อย่าให้หมุนนะ แล้วขุยมะพร้าวเนี่ยอัดให้แน่นเช่นเดียวกันนะครับ มะม่วงก็จะออกรากได้ดีขึ้น นี่ครับ จะมีน้ำไหลแบบนี้เลย ปล่อยเลยนะครับ ถือว่าชุ่มมาก 2 เปาะก็พอนะครับ แต่ผมขอเป็น 3 แล้วกัน ให้มันแน่นมากที่สุดนะครับ กิ่งมะม่วง ถ้ากิ่งไม่ใหญ่มากเนี่ย เราควรจะใช้ไม้ดาม ไม้ดามไว้ ลมพัดแรงนะครับ อาจจะทำให้กิ่งเสียหายได้ กิ่งหักนี่ก็คือจบเลยครับ ถ้าไม่มีรากนี่ ไม่รอดแน่นอนครับมะม่วง ถัดมา อันนี้ก็จำเป็นครับนะ ผมมองว่าการพรางแสงให้ตุ้มตอนเนี่ย สามารถช่วยให้รากออกเร็วขึ้นดีขึ้นนะครับ อันนั้นก็คลุมไว้ครับ ไม่มีก็ใช้พลาสติกใสนะพันหลายๆรอบก็ได้ครับ อีกอย่างเราสามารถมัดหัวมัดท้ายให้แน่นเนี่ย เราสามารถกันมดกันแมลงได้ด้วยนะ พวกกันพวกมดเข้ามาอยู่ได้ด้วย ตุ้มตอนนะครับ ถ้ามดเข้าจบครับ โอกาสที่รากจะออกยากมากครับ ไม่ต้องเน้นสวยงามนะ เน้นที่รากออก ผมจะบากนิดนึง นี่ครับ พอครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตอนกิ่งมะม่วงให้ออกราก ซึ่งตามตัวอย่างนะครับซึ่งในตอนไปเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรนะครับ อย่างน้อยมี 50 วันขึ้นแน่นอน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่ตอนกิ่งมะม่วงอยู่แล้วไม่ค่อยออกราก นี่คือวิธีที่ผมใช้แล้วได้ผลนะครับ ก็เลยนำมาบอก ถ้าไม่มีว่านหางจระเข้ให้ใช้น้ำยาเร่งรากทาไว้จนแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำยาเร่งรากแห้งก่อน ค่อยห่อได้เหมือนกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอกเกษตรสุขใจ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ